หนูจับได้ว่าเขาคุยหลายคน เนี่ยมันเป็นปัญหาเดียวกันครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้ว่าเขามีคนคุยหลายคน คนเวลาคุยหลายคนเมื่อไหร่ครับก็จะได้มีตัวเลือกในชีวิตเยอะๆเราเวลาคุยคนเดียวเพราะอะไรครับเพราะเราคาดหมายและคาดหวังว่าคนนี้จะต้องเป็น the best เลยคนนี้จะต้องอยู่กับฉันตลอดทั้งชีวิตคนนี้จะต้องเป็นคนที่ ตายกับฉันนะ แต่อีกฝ่ายเขาไม่ได้คิดแบบนั้นครับคราวนี้เนี่ยถามว่า คนที่คุยหลายๆคนผิดไหมสังคมก็มักจะบอกว่าคนคุยหลายๆคนผิด แต่ถ้าคุณมาที่เนี่ยคุณบอกว่าก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาอะครับ นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเขาอะ สมมุติว่าเราเปิด ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ แล้วลูกค้าสั่งไลน์แมนครับเขาก็พยายามเลือกหลายๆร้านนะครับว่าร้านไหนอร่อยที่สุดว่าร้านไหนเนี่ยดีลดีที่สุดร้านไหนเนี่ยมีคูปองลดมากที่สุด เขาพยายามเลือกหลายๆร้านถามว่าลูกค้าผิดไหมอะ ก็ไม่ผิดอะครับทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับ ถูกต้องไหมแต่ปัญหาของเราคืออะไรครับเวลาคนคุยหลายคนมันเป็นเพราะคุณไม่ได้ทำให้เขาโฟกัสที่เราคนเดียว นะครับ ทักษะหนึ่งอะที่ คุณจะทำให้คนโฟกัสแค่เราคนเดียวอันนี้ครูสอนอยู่ในคอร์สสั่งนะ มันเป็นเรื่องของการ gain trust กับ gain คือ power of trust power of trust คือ การทำให้คนเนี่ยครับ หนักมาที่เรา มันเหมือนกับ เรื่องของตาชั่งอะเวลาเขาจะคบใครเนี่ยคนเราจะคบใครเนี่ยเราจะชั่งน้ำหนัก นะครับว่าคนไหนดีกว่าคนไหนแย่กว่าคนไหนตอบสนองความอยากมากกว่าอยากมีอยากเป็นอยากได้เขาจะชั่งน้ำหนักครับแต่ปรากฏว่าเวลาเขาชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยมันคล้ายกันหมดเลยครับ นะครับเขาก็เลยคุยหลายคนไง คุณต้องเบนน้ำหนักให้หนักมาทางเรา 100% นะครับ มันคือเรื่องของการเกณฑ์ trust ครับชีวิตของคนเรานี่มี6ด้านนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น ชุดคำชม นะครับ ชีวิตคนเรามี6ด้านครับด้านสมาธิ ด้านการเรียนรู้นะครับด้านการงานด้านการเงินต่างๆพวกนี้ครับคุณต้องมีคำชม รอบตัวของเขาเนี่ยครับครบ6ด้านครับเพราะคนเราเนี่ยไม่มีใครมาชมเรา6ด้าน นะครับไม่มีใครมาชมเรา6ด้านครับคุณสังเกตได้เลย ชีวิตประจำวันที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคุยกันแต่เรื่องของเขาแล้วอวดเรา แต่คุณไม่ใช่ครับ คุณคุยแต่เรื่องของเขาแล้วชมเขาครับ นะครับอันนี้มันคือการเกณฑ์ trust ครับ นะครับ มันคือการเกณฑ์ trust ครับคือทำให้คนเนี่ย รู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญอะคือมันหายากมากคนประเภทนี้ที่ชมเราทั้ง6ด้านเลยแล้วเขาไม่รู้ไงคนเรานี่แกะไม่ออกว่าชีวิตตัวเองมี6ด้าน สุดท้ายแล้วเราจะรู้สึกว่าทำไมเรายังคงคิดถึงแฟนเก่าทำไมยังคงตัดใจไม่ได้ทำไมจะต้องไปส่องซ้ำๆทำไม จะต้องไปดูว่าเขากินหรูอยู่ดีหรือเปล่าทำไมจะต้องไปตามติดชีวิตของเขา เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยเกณฑ์ trust คุณมาครับ นะครับเพียงแต่เราก็ไม่รู้ครับ นะครับโอเคไหม